สวัสดีครับผมดรชัวครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีในการยกเลิก SMS กินตังนะครับในเครือข่าย AIS นะครับซึ่งเราอาจจะเผลอกดสมัครไปนะครับในการเข้าดู SMS หรือบางครั้งนะครับจะมีโทรศัพท์แปลกๆโทรเข้ามาหาเรานะครับซึ่งเราฟังไปสักพักหนึ่งมันก็แอบสมัครบริการให้เราเลยนะครับโดยที่เรานั้นไม่ได้สมัครนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีในการยกเลิกนะครับว่ามีวิธีการยังไงนะครับ รับชมได้เลยครับ ดรชัว ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวิธีนี้ใช้กับเครือข่าย AIS เท่านั้นนะครับ เครือข่ายอื่นก็ต้องใช้วิธีอื่นนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับให้ไปที่แป้นหมายเลขครับ แล้วกดดอกจัน 137 นะครับ แล้วโทรออกครับ โอเคนะครับ
บริการยกเลิก SMS ดอกจัน 137 โทรฟรีค่ะ
โอเคนะครับ
ยกเลิก SMS โฆษณาทั่วไป กด 1 ยกเลิก SMS ที่ถูกคิดเงิน เช่น ข่าว
เรากดหมายเลข 2 เลยนะครับคือยกเลิก SMS ที่ถูกคิดเงินนะครับ
ดูดวงและ ยกเลิกบางบริการกด 1 หรือยกเลิกทั้งหมดกด 2 ฟังซ้ำกดเครื่องหมายดอก
แล้วก็ยกเลิกมันทั้งหมดไปเลยนะครับ กดที่ 2 นะครับ
ยืนยันการยกเลิก กด 1 ย้อนกลับเพื่อทำรายการยกเลิก
และก็
SMS อื่นๆ
ยืนยันการยกเลิกไปเลยครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ กรุณารอรับ SMS ยืนยันการยกเลิกภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ
โอเค
กลับสู่เมนูหลักเพื่อทำรายการอื่น กด 9
ครับ เราก็ได้ทำการยกเลิกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวจะมี SMS ส่งเข้ามายืนยันว่ามีการยกเลิกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเช็คดูก่อนนะ มี SMS เข้ามาไหมนะครับ นะครับ ยกเลิกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ บริการนี้คือแม่ผมไม่ได้สมัครนะ โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของแม่ผมนะครับและแม่ผมไม่ได้สมัครเลยนะครับ มันมาเองนะครับ มันมาเองนะครับและนี่ก็เป็นวิธีในการยกเลิก SMS พวกนี้นะครับ ซึ่งเราไม่ได้สมัครนะครับ แต่ว่ามันดันสมัครให้เราเองเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจากดร.ชัว Channel ครับ ขอบคุณครับ